ใครที่ยังงงกับคำว่า adjective นะคะ นี่คือคำย่อนะ adj นะคะ ก็คือคำย่อของคำ adjective คำเต็มก็คือ adjective นะคะ แปลว่าคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์หรือคำ adjective ตัวนี้นะคะ ทุกคนก็จะงงอีกว่าคุณศัพท์คืออะไร ใช่ไหมคำคุณศัพท์เดี๋ยวครูจะขอแยกให้ดูเป็นข้อๆไปคำคุณศัพท์นะคะ ก็คือคำที่บ่งบอก ลักษณะ ภายนอก อย่างเช่นอะไรคะ tall สูง ต่ำ short black white สูงต่ำดำขาว handsome หล่อ สวย beautiful และอื่นๆอีกเยอะแยะนะคะ ก็คือคำที่เราเห็นลักษณะภายนอกแล้วเราสามารถรู้ได้เลย บ่งบอกลักษณะภายนอก สอง บ่งบอกลักษณะภายในนะคะ ก็คือบ่งบอก ลักษณะภายใน ลักษณะภายในนะคะ ก็คืออย่างเช่น kind ใจดี อะไรอีกคะ honest ซื่อสัตย์ อย่างนี้นะคะ ซื่อสัตย์ kind polite สุภาพ นี่คือลักษณะภายในนะคะ หรือว่าคำว่า friendly ก็ใช่นะ F R I E N D friendly อ่ะอันนี้ก็คือใช่นะคะ friendly ก็คือเป็นมิตรนั่นเองนะ อันนี้ลักษณะภายใน อันสุดท้ายค่ะ คำคุณศัพท์คือคำที่แสดงความรู้สึก แสดงความรู้สึกนะคะ อย่างเช่นอะไรคะ happy มีความสุขอ่า sorry เสียใจ sad เศร้า แบบนี้นะ หลาย ๆ อย่างนะคะคำว่า tired tired เหนื่อย hungry หิว อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือแสดงความรู้สึกแค่นี้ค่ะคำคุณศัพท์